<coughs> ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมหม่อมกูเหมือนเช่นเคยวันนี้ก็มาแจกโค้ดครับผม ขออภัยโคตรๆที่ล่าช้าผมวันนี้ คอมพัง ยังไม่พอนะครับผมคอมพังแล้วเพิ่งสร้างบ้านมาครับผม <laughs> ก็ขออภัยที่ล่าช้านะผมคอมนี่ต้องซ่อมเยอะแน่ มันขึ้นว่า C0000 มั้งนะ 218 ประมาณนี้ครับผม0 4ตัวแล้วก็218ครับผม โอเคผมรหัสวันนี้ครับผม All over the world ครับผม อันนี้ผมไม่รู้ว่าผมถูกไหมแต่ ให้พิมพ์ตามนะครับผม ALLOVE ที่จริงมันน่าจะอ่านว่า all over the world นะครับผม all over ครับผม เขียนถูกยัง R O V E R ครับผม all over ครับผม the T T H E W O R L D วันนี้ใต้คลิปนี้ไม่มีอะไรเขียนเลยครับผมต้องขออภัยด้วยต้องดูคลิปให้จบเท่านั้นนะครับผม ขออภัยจริงๆนะครับ all over the world ครับผม จำหรือยังครับ ถ้าจำแล้ว ตกลงครับแนะนำให้กด stop ไว้นะผมเมื่อเกิดใครยังไม่จำครับผม โอเคครับผมกดตกลง วันนี้ผมจะได้อะไรก็มาดูกันเลยนะครับผม โอเคสามารถใช้สิทธิ์คูปองได้แล้วผม โอเค เอาไปขายทิ้งให้หมดเลยครับผมพวกนี้ โอ้โหเยี่ยม ไอสัตว์ไม่ใช่เวลามาดีใจโถ เอาครับผมเราก็ได้คูปองลูกบาศก์รายวันครับผม โอเคอันนี้แม่ง <laughs> ครับผม ในลูกบาศก์เงินมาครับผมหมุนธรรมดาไปครับผม หมุนไปเลยครับผม โอเค ได้อะไรครับผมลายลูกบาศก์ครับผมผมก็ไม่มีโอกาสได้เปิดให้ทุกคนดูนะครับผม มั้งนะ <laughs> เอาละผมก็ต้องขอกราบจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับผมซึ่งผมไม่มีเพชรพอที่จะ เปิดให้ทุกท่านดูนะครับผม ยังไงก็ ส่งไปแล้วกัน <laughs> ขออภัยที่ส่งไปแต่ช่างเถอะ โอเคครับผม เราก็ส่งเอาของกันเลยนะครับผมซึ่งเปิดกล่องของขวัญ5ผมก็ไม่รู้นะว่าจะได้อะไรครับผม ถ้าเกิดได้ครบแล้วได้แค่นี้ปิดคลิปได้เลยนะครับผมว่าต่อจากนี้ผมก็แค่ ไม่ได้เชี่ยอะไรเลยครับผม โอเคผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะผม บายผม ไม่ เซ็ง บายครับสิ้นสุดเลย